สวัสดีครับ กลับมาจากอเมริกาแล้วนะครับ สวัสดีผม trader mait ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trading Channel ของผมนั่นเองนะครับ วันนี้ Indicator Volume นะที่ผมอยากจะมาอัปเดตวันนี้นะครับ มันชื่อว่า Wave Volume นั่นเอง Wave Volume มันใช้งานยังไงนะครับในการเทรดทองคำ Indicator ตัวนี้ต้องรู้ไว้ก่อนนะ เขาถูกออกแบบออกมาเพื่อที่จะเทรด Commodity หรือว่าการเทรดทองคำนี้เป็นอะไรที่เหมาะสมมาก ๆ เลยในการเทรดกับ Wave Volume นั่นเองนะครับ เจ้าของคนที่คิดค้นเทคนิคนี้ขึ้นมาก็คือคุณ Wise Wave คุณ Wise นั่นเองครับ คุณ Wider เนาะชื่อเขานะครับ ได้ออกแบบมานานแล้วนะครับ แล้วเอามาใช้ในการเทรดทองคำได้อย่างดีมากๆเลย มันใช้งานยังไงนะครับ ผมจะพาไปดูภาคทฤษฎีก่อน ในคลิปนี้แล้วก็จะพาไปดูตัวอย่างการเทรดทองคำกับ Indicator Wave Volume ถ้าสนใจดูให้จบคลิปเลยนะครับ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย เดี๋ยวไปเจอกันได้เลยนะครับในภาคทฤษฎี ตัวอย่างแรกการ buy ของการมอง volume นะครับ ข้างล่างนี้นะครับ volume ตัวนี้มันจะชื่อว่า WWV นั่นเอง สามารถมองได้ใน Trading View นะครับ เป็น indicator ที่ฟรี ใครที่ก็รู้นะครับว่าผมอะเป็น volume trader แล้วก็สอน order flow ด้วยนะครับ ใครที่สนใจทักมาได้เลย คือเราอยากจะมอง volume แล้วบวกเข้าไปกับ trend ด้วยนะครับ ไปกับ up trend เราจะเทรดอย่างนี้ มอง up trend ดีๆ up trend นะครับ มันจะเกิดขึ้นตอนที่ราคาพักตัว แล้วหลังพักตัวแล้ว volume จะกลายเป็นสีเขียว สีเขียวเป็นสัญลักษณ์การ buy ของราคานั่นเอง เราต้องมองด้วยว่าแท่งเทียนที่เราจะ buy อ่ะ มันจะต้องเป็นแท่งเทียนสั้นๆ แล้วก็เป็น bullish candle ที่สวย เป็นแท่งเทียนที่บุกขึ้นไปแล้วก็ break ราคาขึ้นไป bearish volume ตรงนี้หายหมดไปนะครับ ก็กลายเป็นสีเขียวนะครับ นี่คือ signal แล้วราคาก็พุ่งขึ้นไปเป็น up trend ขึ้นต่อไปอย่างนี้นะครับ เรา buy ตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็ไปปิด ที พี อยู่ที่ แล้วแต่ว่า risk reward ของเราจะวางไว้เท่าไหร่นะครับ ผมจะวาง stop loss ไว้ประมาณตรงที่มันเป็น swing low พอดีนะครับ นี่คือขาขึ้น ไปดูตัวอย่างขาลงมั่งครับ ขาลงนะนะครับ แท่งเทียนจะต้องเป็นแท่งเทียน bearish ที่มีพลังไม่มี spike ไม่มีไส้หางที่ยาวนะครับ ทีนี้ตอนที่เขาจะลงนะครับ volume สีเขียวหรือ volume buyer มันจะต้องหมดไปก่อน พอหมดไปแล้วมันจะ drop ลงไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่นะครับ แล้วมองดีๆนะครับว่าตรงนี้มันเป็นสัญลักษณ์ double top ด้วยราคาดูเหมือนว่าจะหมุนเวียนลงไป แล้วเราก็สามารถ sell ตั้งแต่ราคาตอนที่เขา turn ออกมาเป็นสีแดงหรือว่าเป็น bearish wave นั่นเอง wave wave volume ออกมา แล้วเราก็ sell ตามลงไปนี่คือการหมุนเวียนของเทรนด์พอดีเลยนะครับ risk reward หนึ่งต่อ สอง stop loss ของเราวางไว้ข้างบนนี้นะครับ แล้วเราจะได้โอกาสที่ราคาจะลงไปอ่ะสวยมากๆเลย กฎสำคัญมากเลยที่เราควรจะมองไว้ก็คือ เรา ต้องเลือกแท่งเทียนที่มันเป็นแท่งเทียนแบบนี้นะครับ เป็นแท่งเทียนที่ไม่มีหางหรือว่าหางเล็กๆเท่านั้นนะครับ ห้ามเอาแท่งเทียนที่มันเป็นตอนที่เรา sell อ่ะ เราจะเอาแท่งเทียนที่มันมีไส้หางตรงนี้ยาวๆนะครับ แบบนี้เนาะนะครับ นี่คือตัวอย่าง การ sell ที่ไม่เหมาะสมนะครับ ในเทคนิคนี้ก็คือห้าม sell กับแท่งเทียนแบบนี้นะครับ เป็น rejection เป็นเทียนหางยาวออกมาปล่อยไส้หางออกมาแบบนี้ แล้วราคาจะไม่ลงเห็นไหมครับ ถึงแม้ว่า wave volume ถึงถึงแม้ว่า wave volume ของเราอ่ะ มันจะ turn เป็นสีแดง ราคาก็จะไม่ลงเห็นไหมครับ แล้วมันก็จะเป็น fake signal ออกมา เราไปดูในตัวอย่างขา buy บ้าง ถ้าเรา buy แบบเนี้ยนะครับ มันเป็นแท่งเทียนที่ไม่มีประสิทธิภาพไง เห็นไหมครับ ถึงแม้ว่า volume จะเป็นสีเขียว แต่แบบนี้เรา buy ไม่ได้ เพราะว่า หนึ่ง อาจจะเป็น downtrend ที่แข็งแรง หรือว่าเป็น rejection ขาลงด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมองดูดีนะครับ ห้าม buy ตอนที่มันมีเทียน rejection เกิดขึ้นแบบนี้ครับ นี่เป็น สอง ตัวอย่างที่ผมอยากจะเอามา ตรงไหนที่ผมไม่แนะนำให้เราเทรด buy หรือเทรด sell ต้องเลือกแท่งเทียนให้เหมาะสมด้วยกับทิศทางของตลาดนะครับ ใครที่สนใจอยากจะมี community อยากจะมีกลุ่มเทรดนะครับ กลุ่มของเราจะเน้นการเทรด Live Trade ในข่าวเยแรงนะครับ ห้อง Discord ของเราตอนนี้เราย้ายจาก Telegram มาเป็นห้อง Discord แล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะมี community การเทรดเนาะ ข่าวสารทุกวันอัปเดตทุกวันนะครับ แล้วก็มีการเทรดไลฟ์สด สาม ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ จะเน้นการเทรดข่าวแรง ผมนี่แหละครับเป็นคนนำเทรดแล้วก็เรียนไปด้วยเทรดไปด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเรียนฟรีในห้อง วี ไอ พี ของเราได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ใครที่ยังไม่แน่ใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเป็นอยากจะเข้ามาในกลุ่มแล้วมาคุยกับนักเรียนคนอื่นนะครับ สามารถเข้ามาฟรีได้ในห้อง Live Chat ฟรีของเรานะครับ สามารถเรียนรู้เนื้อหาฟรีได้ใน Learning Center ของเราด้วย ตัวอย่างที่ผมอยากจะมาบอกนะครับ ก็คือ time frame ในการใช้ของ volume wave นี้เราสามารถใช้ทุกๆ time frame ได้เลย ผมแนะนำตั้งแต่ time frame ห้า นาทีขึ้นไปถึง สี่ ชั่วโมง หนึ่ง วันก็เทรดได้ เพราะฉะนั้นสำหรับมันเหมาะสมมากใครที่เป็น day trader แล้วเทรดกับ volume wave เนี้ยจะดีมากๆเลย ดูนะครับ เราต้องรอให้การ confirm เกิดขึ้นก่อน confirm ก็คือมันจะต้องสร้าง daily high ขึ้นไปก่อนของวันนั้น daily high ถูกสร้างขึ้นไปแล้วใช่ไหมนะครับ ตรงนี้เนาะ ทีนี้เรามา spot ดูว่าตอนที่เขาพักตัวมันจะเป็นสวิงขาขึ้นใช่ไหม เราอยากได้ ถ้าเทรนด์มันขึ้นไปแล้ว เปอร์เซ็นต์ที่ราคาจะขึ้นต่อมันมีสูงมากเลย เพราะฉะนั้นเรารอดูครับว่าข้างบนนี้มันเป็น up trend ขึ้นมาเนาะนะครับ แล้วข้างบนนี้มีการรองรับ ของราคาอยู่ข้างบนนี้ อืม นี่ครับ ข้างบนนี้เนาะ เพราะฉะนั้น daily high ก็เกิดขึ้นแล้วของวันนั้นนะครับ แล้ว sideway Asia Session ส่วนมากจะเป็น sideway นะครับ พอ London Session เป็น up trend เกิดขึ้น แล้ว New York Session ก็อาจจะกลายเป็น down trend นะครับ เพราะฉะนั้นเอเชียจะเป็น sideway ลอนดอนขาขึ้น แล้วก็นิวยอร์กก็จะเป็นขาลงก็จะไปในอีกทิศทางหนึ่งนั่นเองนะครับ แต่มันจะไม่เสมอไปนะครับ แต่ทีนี้เรามาดูครับว่า London Session ราคาทองคำอาจจะเป็น bullish เกิดขึ้นหรือเปล่า เรามารอดูการ confirm ของเขานะครับ อย่างนี้เรา spot ดูว่าราคาจะขึ้นอีกจริงหรือเปล่า รอ confirm นะครับ รอ confirm เทียนที่มีไม่มีไส้หางแบบนี้ แล้วรอให้ wave volume ของเราอ่ะ มันเปลี่ยนไปเป็นสีเขียว แล้วกรณีตรงนี้ก็เป็นสีเขียวจริงๆด้วยเห็นไหมครับ นี่เนาะ แล้วเราสามารถ buy ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ risk reward stop loss ของเราผมแนะนำให้วางไว้ที่ lower low ของวันนั้นเลยนะครับ risk reward ของเราเก็บ หนึ่ง ต่อ สอง หรือว่า spot ราคา higher high ของวันนั้นไว้ก่อน แล้วก็ค่อยเลื่อนเป็น หนึ่ง ต่อ สอง นะครับ หรือว่าเป็น หนึ่ง ต่อ สาม แบบนี้ แล้วราคาดูนะครับ ก็จะนี่คือ safety distance ของการวาง stop loss ของเราไว้ เราวาง stop loss ไว้เพื่อที่จะควบคุมความเสี่ยงของเราให้อยู่ในกรอบของทุนของเรานั่นเอง ดูนะครับ แล้วราคาก็ดีดขึ้นไป แล้วก็ไป hit high high แล้วก็ขึ้นไปต่อ นี่คือการเทรด volume wave ขาขึ้น รอ confirm daily ให้มันเป็น daily ให้มันเป็นราคาสร้าง high ขึ้นไปของวันนั้น แล้วรอการพักตัว ถ้าเรามองดูดีๆนะ จุดตรงเนี้ยมันเป็นจุดพักตัวที่สวยมาก เพราะว่ามันมีโซนยึดตรงนี้ไว้เห็นไหมครับ นี่ราคาตรงนี้ แล้วก็เขามาชนราคา พี โอ ซี ของเราคือ point of control ของ volume เมื่อวานนี้ด้วย แล้วก็มา reject ตรงนี้ไปเลยแล้วก็ขึ้นไปนะครับ แล้วสัญลักษณ์ที่สวยที่สุดเลยก็คือจุดหมุนเวียนของ volume wave ของเราจาก bearish กลายเป็น bullish แล้วเนี่ยนะครับคือสัญญาณการหมุนเวียน wave volume นี้เราเอาไว้ใช้ตอนที่เราอยากจะรู้ว่า volatility ของตลาด มันพุ่งขึ้น มันจะปรับตัวขึ้นก็คือ volume ของตลาดวันนั้นช่วงนั้นจะเกิดขึ้นไหม ส่วนมากในช่วงนิวลอนดอนเนี่ยจะมี volume ที่สวยมากๆเลย แล้วก็ไปตอนเย็นอีกรอบหนึ่งก็คือตอนนิวยอร์ก session ก็จะมี volume เกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งจากตลาดอเมริกานะครับ นี่คือขาขึ้นเนาะเราไปดูขาลงกันบ้างครับ ทีนี้ตัวอย่างขาลง ตัวอย่าง volume ขาลงนะครับ ราคาเป็น P profile แล้วก็ขึ้นมา แบบนี้เนาะดูนะครับ ถ้าเราถ้ามันจะเป็น up trend จริงๆอ่ะราคาจะต้องไม่มี rejection ตรง พี โอ ซี ถูกไหม เพราะฉะนั้นใครที่เทรด volume แล้วเคยชินแล้วการเทรดกับ volume profile ของเรานะครับ จะเห็นว่าการ rejection ตรงเนี้ย สองครั้งตรงเนี้ยบ่งบอกว่า buyer เขาอ่อนตัวมากนะครับ ทีนี้เรามารอดูจังหวะขา sell มองให้ volume wave ของเรากลายเป็นสีแดงดูนะครับ ตอนไหนมันจะเกิดขึ้น แล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงข่าวพอดีนะครับ ช่วงข่าวเนาะ เราจะไปกับเทรนด์อีกรอบหนึ่งได้ไหม ราคา break structure ตรงนี้ออกไปแล้วนะครับ นี่เบรกออกไปแล้ว แล้วมัน turn เป็นสีแดงเนาะนะครับ แล้วก็รอให้ confirm อีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้แหละสำคัญมากเลยว่าเราจะเทรดลง เราจะเทรด sell ลงไปตรงนี้ด้วยกับตอนที่มีข่าวไหมนะครับ ผมคิดว่าเราสามารถเทรด sell ตรงนี้ได้ นี่คือตัวอย่างเนาะ แล้ว spot ดูว่า เส้น demand ราคา demand ของเราที่อยู่ข้างล่างรองรับเราหรือเปล่านะครับ demand ส่วนนี้เนาะ demand ของเรารอตรงนี้นะครับ แน่นอนว่าราคาจะต้องลงมาตรงนี้ก่อน risk reward หนึ่งต่อ สอง ของเราจะได้ไหมลองดูนะครับว่าราคาจะลงไปอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า ลงไปแล้วก็ risk reward หนึ่งต่อ สอง ของเราก็ถูกฮิตด้วย แล้ว wave volume ของเราก็ยังกลายเป็นสีแดงอยู่เห็นไหมครับ แล้วราคาก็ไหลลงไปแบบนี้นะครับ แล้วราคา break of structure ของวันนั้นเห็นไหม ทั้งวันครับมันเป็น sideway นะครับ ตรงนี้เป็น sideway เกิดขึ้น แล้วโอกาสที่ราคาจะลงต่อตรงนี้เป็น โอกาสที่สวยมากๆ แล้วก็สูงมากๆที่เราจะ win ตรงนี้ การเทรดอ่ะจริงๆแล้วเราไม่ต้องจำเป็นจะต้องเทรดทุกวันก็ได้ เราจะต้องตามหาโอกาสของเรานะครับ ตอนไหนที่ราคาเกาะตัวกันเป็นวันๆนานๆนะครับ เป็น range ที่ไม่ขยับนะครับ ไม่ใช่ up trend ไม่ใช่ down trend เป็น sideway อยู่นานๆ โอกาสตรงนั้นนะครับจะสูงมากที่ราคาตอนมันเบรกไปตอนข่าว New York Session หรือว่าตอน New London Session จะมีโอกาสสูงมากที่ราคาจะไปในทิศทางนั้น ถ้าชอบ Wave Volume นะครับ ถ้าใครเป็นสาย Wave ถ้าใครเป็นสาย Volume เหมือนผมเนาะ แล้วก็ชอบเทรดกับการมอง Volume ใครที่ชอบเทรดกับ Volume อยู่แล้วนะครับ เอา ตัวเนี้ย เอา Indicator Volume Wave ตรงเนี้ยไปใช้เพิ่มเติม ไปเพิ่มเติมความมั่นใจ เพิ่มเติมการทำกำไร แล้วก็เพิ่มเติมความแม่นยำของเราด้วยนะครับ ผม Trader Mait เรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาดูจนจบนะครับ แล้วก็ have a nice day ทุกคนด้วยนะครับ เจอกันในไลฟ์ใน Discord แล้วก็ใน Telegram แล้วก็ Facebook ด้วย ผม Trader Mait สวัสดีนะครับทุกคน